สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับ สุนัขไทยหลังอานบ้านสหายเนกสองแควนะครับ ผมอยู่ที่พิษณุโลกนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า มีเหตุผลอะไรบ้างนะครับ ที่ ผมได้เลือกที่จะเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะครับ แดงมาลูกมา แดงมานี่เร็ว มา อ่านะครับ เหตุผลข้อแรกของที่ผมเลี้ยงสุนัขไทยหลังอานนะครับ ก็คือสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานเนี่ย เป็นสุนัขพันธุ์ที่สวยมีเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งสเปคความสวยความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยก็ต้องแล้วแต่บุคคลชอบนะครับ เหมือนเราชอบสาวๆอะครับ ก็สเปคไม่เหมือนกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็คือ ผมชอบนะครับ ลักษณะของเขานะครับ หูตั้งนะครับ หลังมีอานนะครับ หางเป็นดาบนะครับ แล้วก็รูปทรงที่ smart นะครับผม แดงมาลูกมา มานี่เร็วมานี่เร็ว นะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือความสวยนะครับ ของเขาและมีเอกลักษณ์นะครับ มาลูกมา เหตุผลนะครับ ข้อที่สองที่ผมเลือกเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะครับ เพราะว่าเขานะครับเป็นสุนัขที่ กินง่ายนะครับนะครับ สุนัขที่กินง่าย นะครับ ก็คือเขาก็จะกิน อาหารนะครับ เป็นข้าวผสมกับไข่ต้มนะครับ หมูต้ม ไก่ต้ม ตับต้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยงแบบ อาหารที่เรากินเหลือนะครับ อาหารพื้นบ้านเป็นปลานะครับ ต่างๆที่เหลือจากการที่เรากินอาหารก็สามารถผสมให้เขากินได้นะครับ แล้วก็เสริมด้วยอาหารเม็ดนะครับ เสริมด้วยอาหารเม็ดบ้างนะครับ แดงลูกมา แดงมานี่เลยลูกมา แดงลูกอ่ะเนี่ย อ่า เหตุผลข้อที่สามนะครับ ที่เลือกเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะครับ ก็คือเขาอยู่ง่ายนะครับ เนื่องจากบ้านของผมเนี่ยนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ชนบทนะครับ ผมอยู่นอกเมืองทำให้รอบบริเวณบ้านเนี่ยนะครับ เป็นพื้น ดินเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมเป็นดินเป็นฝุ่นนะครับ ซึ่งสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานเนี่ยนะครับ ขนเขาจะสั้นนะครับ แล้วก็การกำจัดเห็บหมัดเนี่ยนะครับ ก็จะทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็สุนัขพันธุ์นี้นะครับ เขาจะชอบความสะอาดนะครับ ก็คือถ้าเป็นน้ำโคลนน้ำตมเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ลงนะครับ เขาจะโดดข้าม แล้วก็ไม่ไม่ไม่ชอบเล่นน้ำนะฮะ อ่านี่ก็คือเหตุผลทั้งสามข้อนะครับที่ผมเลือกเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะครับสวยงาม กินง่ายนะครับแล้วก็อยู่ง่ายนะครับ สำหรับสุนัขนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับเพื่อนๆที่อยาก ศึกษาแล้วก็อยากเลี้ยงสุนัขเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับ เพราะว่า ทางทางด้าน ความเป็นอยู่ต่างๆนะครับสภาพแวดล้อมนะครับ เพราะว่าสุนัขเนี่ยนะครับจะอยู่กับเราไปอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ